โอเคครับ และนี่ก็คือรถคันใหม่ของผมนะครับ ที่ หลังจากเปลี่ยนจาก GTR ไปก็ตั้งหน้าตั้งตารอมาโหนานมากนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วตื่นเต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคาซ่าครับ วันนี้อยู่กับผมต้นคาซ่าครับ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันทั้งครอบครัวเลยนะครับ นี่คือภรรยาผมนะครับผบ.ทบ.ที่บ้านแล้วก็ ลูกๆ 3 คนนะครับ วันนี้เราจะไปรับรถที่เราจองไว้แล้วก็ตอนนี้ได้รับรถแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากๆ นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วนะครับ อยากจะได้มาครอบครองวันนี้ได้แล้ว แล้วก็มันเป็นรถอะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันแล้วก็จะมีคลิปนี้ขอเป็นแบบสบายๆ เป็นแบบ vlog ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศในการรับรถของผม แล้วก็รถเป็นรถอะไร เดี๋ยวไปชมกัน ครับ แล้วก็นี่น้องโจ้
ครับพี่ต้นสวัสดีครับโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยอิจฉามากอิจฉามากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก็หนีน้องโจ้ไปก่อน
<laughs> ไปเร็วมากเลยครับพี่เพิ่งคุยกันไม่นาน
ก็ เนาะปลายปีป่ะ
พี่ต้นจัดแล้ว สุดยอด
เราอารมณ์เดียวกันนะคือทางมันใช่ทางเนี้ย
อืมคือผมก็เป็นคนชอบ Lamborghini มากๆ
นะ
มากมากมาก
ปลายปีป่ะที่เราคุยกัน
ใช่พี่
ปลายปีคุยกันแล้วก็อยากได้มาก
นี่ขนาดมีโควิดนะครับ <laughs> โควิดไม่ได้ช่วยอะไรอะครับ
โอ้โหไฟแนนซ์ยากมาก
ไฟแนนซ์ยากมากเลยพี่
<laughs> กว่าจะผ่านมาได้
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ต้องรีบตามพี่มานะ
เอาก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้
นี่เดี๋ยวนี้
ถ้าถูกหวยนะครับเราก็จะจัดชุดใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวงวดหน้าไปซื้อกัน จะได้พี่ก็ได้เบาด้วย
อืมจริงๆถูกใบเดียวไม่ได้ <laughs> ต้องเป็นปึกเป็นปึกใช่ครับใช่ใช่
ไม่ได้ต้องซื้อเป็นปึก ปึกใหญ่ด้วย นี่
ตื่นเต้นไหมพี่วันนี้
สุดๆครับต้องบอกว่าที่นี่ดูแลดีมากอ่ะเนาะ
อ๋อ อืมโอ้ยใช่ใช่
เดี๋ยว
อีกข้อดีคือผมเนี่ยเพิ่งไปลอง Rear Wheel Drive ของ Lamborghini Renasso ที่นี่นะที่ปทุมคือเมื่อวานก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยแล้วเขาประทับใจมากนอกจากรถคือประทับใจศูนย์บริการ
อ่า ครับ อ่า <laughs> อ๋อ แสดงว่าเอาพ่อแม่ไปเนี่ยมีผลนะ
ใช่ <laughs> มีผลครับมีผล
หวังผลเลยเนี่ย
หวังผลหวังผลแต่คือจะพูดยังไงเราก็โอเคเราก็คุยเราก็ได้รู้จักพี่ๆที่เป็นเจ้าของโชว์รูมอะไรที่นี่นะครับก็
ครับครับครับ
ต้องบอกว่าที่นี่เป็นหนึ่งใน โชว์รูมที่ผู้บริหารเขา
ดูแลเนาะ
ดูแลดีมาก
ถึงแบบลงมาถึงเราอะ
ใช่ฮะใช่ใช่
เอามาแทบจะกินอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ใช่
รับอิ่มหรือยังอะไรแล้วแบบดู
น่ารักมาก
ทุกอย่างทุกจุดอะผมว่า detail เยอะแล้วให้แบบเต็มที่แบบให้ใจอะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เรียบร้อยครับหนึ่งคัน
ดู <laughs> หนึ่งเรียบร้อย คือตั้งแต่ต้นปีมาลองขับสองใช่ไหม
<laughs> ครับ
ก็นั่นแหละครับนอนไม่หลับ
เรียบร้อยเลยนอนไม่หลับ
มานานเลย
อ๋อ
วันนี้ก็
วันนี้ก็ได้นอนตาหลับ
นอนตาหลับแล้วนี่ครับ
หรืออาจจะไม่หลับก็ได้พี่วันนี้
คือ ไม่รู้จะพูดยังไงตื่นเต้นนะครับ
<laughs> ก็ดีก็แสดงความยินดีกับพี่ต้นด้วยนะผมก็
ครับน้องโจ รีบตามพี่มา
รออยู่รอถูกหวย
ไม่หรอกพี่เชื่อว่าช่องน้องโจ้
<laughs> โอ้สาธุครับก็ถ้าพี่มีพี่ๆดูอยู่นะครับก็ช่วยสปอนเซอร์เข้าเรื่อยๆนะครับ <laughs> ใช่ครับตามติดชีวิตสี่ล้อนะครับอย่าลืมสปอนเซอร์นะครับ
สบายสบาย ตามติดชีวิตสี่ล้อ นะครับ สวัสดีครับพี่แถมสวัสดีครับครับลูกพี่ผมมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ก็ตั้งแต่ กี่ปีแล้วพี่9น่าจะ9ปีแล้ว
ประมาณนั้น
GTR วันนี้เรียนเชิญพี่แถมมา
ประมาณนั้น
ที่คลิปที่ไปถ่ายพี่แถม TKF เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะพี่
ก็เป็นเกียรติมากยินดีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับกับความสำเร็จ ไว้เดี๋ยวจะตามไป
เฮ้ยโอ้พี่นำผมอยู่แล้ว
<laughs> ไม่หรอก
อยู่ที่พี่จะเอาหรือไม่เอา นะฮะ
แต่ก็ตัดสินใจถูกเป็นรถที่ดี
ครับพี่
ดีมากๆคันหนึ่ง
ใช้ยาวๆ
คุ้ม
หนีไปก่อน เป็นหนี้ก่อน
ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่
นี่เป็นไอดอลผมเลยเนี่ย
ขอบคุณมากเลยที่
โอ้ยโอ้มาคันเดียวนี่หว่า
มาแล้วพี่
เดี๋ยวอยากจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าต้องรีบมาเพราะว่าตอนแรกก็จะมาตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วกลัวจะไม่มีอะไร
ครับผม ก็
ก็เดี๋ยวไม่มีอะไร
ครับ
นี่น้อยหมวก
เอ้ยขอบคุณมากพี่
อันนี้ซื้อมาจากโรงงานอิตาลีเลยนะ
เอ้ย
ที่โรงงานผลิตเลย แต่ว่ายังไม่มี EVO ก็เหมือนกันไม่เป็นไร Special Edition Huracan ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่เป็นไรพี่ มูลค่า
ผมไม่มีตังค์ซื้อแต่
เอ้ย
ให้น้องน้องน้องเขา เหมาะสมที่สุด
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
เป็นspecial เลยนะครับ
ซึ้งใจวันนี้ ขอบคุณมากพี่
ครับครับ
ไว้เดี๋ยวไปขับรถเล่นด้วยกัน
ยินดี ยินดีมาก ยินดีมาก
นี่นะครับสำหรับคุณบิมนะครับ ก็ดูแลดีมาก
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่นี่ดูแลดีมากนะครับตั้งหลาย ๆ คนบอกมาก็จริงแล้วก็ผมมาใช้บริการก็จริงนะครับ ดูการต้อนรับวันนี้นี่แบบสุดนะครับ มีเปิดประตูมาแบบเซอร์ไพรส์มาก
โอ้ยินดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ <chuckles>
นะฮะ อบอุ่น อบอุ่นมากนะครับ ของกิน ของที่ให้นะครับ ผมว่ามันมากกว่ามันเหมือนเป็น Family นะ กับผู้บริหารพี่กิกกี้คุณนัทนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ให้มาแล้วแบบ มีชื่อมีรายละเอียดอ่ะผม happy มากนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ สนใจก็ติดต่อคนนี้นะครับ
ได้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คุณบิมนะครับ คุณบิม
<chuckles>
ต้องขอขอบคุณมากนะครับ คุณบิมขอบคุณมาก
ยินดีเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวบีมพาเดินดูค่ะวันนี้มีอะไรบ้าง
พาลอง โอเค
ก็อันนี้เราก็จะมีขนมนะคะของหวานแล้วก็มีเครื่องดื่มค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกของนะคะ
เครื่องดื่มครับ คือถ้าเพื่อนๆมาที่นี่รับรถก็จะประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ใช่ค่ะก็แล้วแต่ว่าอยากทานอาหารอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองแจ้งเราได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ
ครับ คือมันเหมือนกับครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้ได้
ครั้งนี้ให้แบบ ครับ
memory ที่แบบดีที่สุดกลับไปนะคะ
แบบน่ารักมากอ่ะเนี่ยดูตรงนี้
ค่ะ
มีช่อดอกไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็
ก็จะมีของที่ระลึกนะคะ
นี่ของที่ระลึกพิเศษที่บ้านผมด้วยนะผมบ้านผม5 คนไงลูก3 คน อันนี้ของภรรยานี่ของผม แบบมีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องนะคะกุญแจค่ะจะมีทั้งดอกที่ใช้ประจำวันแล้วก็ดอกสำรองนะคะ
น่ารักมาก ครับ อ่า ฮะส่วนด้านนี้
ก็ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของสำหรับพวกคิททำความสะอาดต่างๆนะคะเดี๋ยวบิมเปิดให้
ก็เป็นชุดทำความสะอาดรถนะครับ
ใช่ค่ะสามารถเอาไว้ดูแลที่บ้านได้ประมาณนี้
ครับ เห็นแล้วไม่กล้าใช้เลยอ่ะผมว่าโอ้โห
<chuckles>
ดูดีมากนะ แล้วก็แบบ
ใช่
ชุดอันนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกของเรา
ใช่ค่ะ
นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ ชื่อผม ชื่อผมเลยอยู่ในกุญแจนี้นะครับ
แล้วก็จะมีพวกถุงมือนะคะแล้วก็พวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ผ้าเช็ด จอสกรีนนะครับเช็ดจอสกรีน
ช่อเช็ดจอใช่ค่ะ
ไม่กล้าใช้อ่ะ
<chuckles>
<laughs> เก็บไว้ตั้งตู้
เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ค่ะใช่
ใช่ครับสวยมากนะฮะ
แล้วก็อันนี้เราก็จะมีดนตรีนะคะ ดนตรีสด
มีบรรเลงให้ด้วย
บรรเลงให้
เห็นแล้วแบบขอวันหนึ่งแล้ววันนี้ผมขอหล่อสุดแล้ว
ให้เต็มที่เลยค่ะ <chuckles>
นะฮะ ก็ขอบคุณคุณมีมากนะครับ
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือรถคันใหม่ของผมนะครับ ที่ หลังจากเปลี่ยนจาก GTR ไปก็ตั้งหน้าตั้งตารอมาโหนานมากนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วตื่นเต้นนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวพิเศษนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัดดำนะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจธรรมดาเนี่ยไม่มี option ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับรถนะครับ คร่าวๆนะครับแล้วคันนี้ก็ ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างก็จะเป็นล้อที่เป็น option เพิ่มนะครับ เป็นลายแบบ Y ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปกติเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีดำตัวนี้ก็จะเพิ่ม option เป็นสีเงินตัด ตัวด้านข้างตัวนี้ปกติก็จะเป็นสีเดียวกับรถ ตัวนี้ก็จะตัดเพิ่มดำเงานะครับ นี่แล้วก็ ด้านท้ายเนี่ย ด้านท้ายด้านบน ตรงนี้จะเป็นแบบกระจกแล้ว เป็น option เพิ่มเข้ามา ปกติจะไม่มีนะครับ ทีนี้ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นท่อของ Performante นะครับ แล้วก็มี option พิเศษก็คือสีนะครับ สีท่อมันจะเป็นสีโคมดำ มันจะไม่ใช่สีเงิน ถ้าเป็น standard จะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนด้านในที่เป็น option นะครับ นี่ option ตัวนี้ก็จะมีเบาะนะครับ ที่มีตัดลายปักขึ้นมานะครับ แล้วก็ปกติเนี่ยจะมีแค่ขอบเพิ่ม option ขอบเงินขอบสีเดียวกับรถ แต่ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มแถบของ Huracan Evo เข้าไปนะครับ trim แบบนี้เพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วที่พิเศษกว่าเบาะ standard ก็คือตัวนี้มันสามารถบีบตรงนี้ได้ ดันข้างหลังได้นะครับ สามารถขึ้นลงได้ ถ้าปกติ Evo เนี่ยจะแค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็พลิกแค่นี้นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น option พิเศษขึ้นมา แล้วก็จะมีข้างในนะครับ ก็จะมีเป็นเดินนี้เดินได้นะครับ แล้วก็มีพรม ผมนี่แพงมาก แต่ก็ได้มานะครับ แล้วก็จะมี option ที่วางแก้วประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับเดี๋ยวอาจจะมีการ full review กันอีกทีนะครับสำหรับคันนี้ว่ามีหลายคนถามเลยว่าเอ๊ะ เดินเข้ามาซื้อ Lambo ทำยังไงนะครับ อาจจะมีถ่ายคลิปพิเศษเดินเข้ามาแล้วก็จำลองสถานการณ์ว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อ Lambo ต้องทำยังไงบ้าง ต้องเจออะไรบ้าง ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวฝากไว้ไปดูคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานคาซ่าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ